ราคาผักล่าสุดวันนี้ ราคากลางผักล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กวางตุ้งดอก วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีขาวแต่งผล วันนี้ สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีม่วง วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำดอก วันนี้ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีเขียว วันนี้ หก บาทต่อกิโลกรัม กะหล่ำปลีหัวใจ วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม คะน้าต้น วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้ายอด วันนี้ สามสิบหก บาทต่อกิโลกรัม คะน้าฮ่องกง วันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดขาวลุย วันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดเขียวปลี วันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดหอม วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดแก้ว วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกาดสร้อย วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งจีน วันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งไทย วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักบุ้งนา วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่าย วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักขึ้นช่ายฝรั่ง วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอม วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นหอมญี่ปุ่น วันนี้ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีไทย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีลาว วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักชีฝรั่ง วันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม รากผักชี วันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม ใบสะระแหน่ วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกะเพรา วันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบโหระพา วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบแมงลัก วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบกุ้ยช่ายเขียว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ดอกหอม วันนี้ แปดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ใบมะกรูด วันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ใบชะพลู วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม ต้นตะไคร้ วันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม กระชายซอย วันนี้ เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระชายหัว วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข่าอ่อน วันนี้ ห้าสิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม ข่าแก่ วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงซอย วันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ขิงแก่ วันนี้ สามสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขิงอ่อน วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม พริกสวนหอมวันนี้หนึ่งร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกกะเหรี่ยงวันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาเขียววันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกจินดาแดงวันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตเขียววันนี้สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกซุปเปอร์ฮอตแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเขียววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าแดงวันนี้สามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม พริกยำขาววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำเขียววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกยำแดงวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหยวกวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเขียววันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานแดงวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกหวานเหลืองวันนี้เก้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกชี้ฟ้าเหลืองวันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม พริกไทยอ่อนวันนี้หนึ่งร้อยสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วฝักยาววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วพูวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาวันนี้สี่สิบบาทต่อกิโลกรัม ถั่วลันเตาหวานวันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ลูกน้ำเต้าวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม บวบงูวันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม บวบหอมวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม บวบเหลี่ยมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม กระเจี๊ยบเขียววันนี้สามสิบบาทต่อกิโลกรัม ชะอมวันนี้ยี่สิบบาทต่อกรัม ดอกแควันนี้แปดสิบบาทต่อกิโลกรัม ฟักอ่อนวันนี้แปดบาทต่อกิโลกรัม ฟักแก่วันนี้หกบาทต่อกิโลกรัม มะระขี้นกวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะระจีนวันนี้สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงเด็ดคั่ววันนี้ห้าสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือพวงไม่เด็ดคั่ววันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือม่วงวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือยาววันนี้สามสิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลายวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือลิงวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือสะดิ้งวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือไข่เต่าวันนี้ยี่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศท้อแดงวันนี้สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศราชินีวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศสีดาวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเทศเนื้อวันนี้หกสิบบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเปราะวันนี้สิบหกบาทต่อกิโลกรัม มะเขือเหลืองวันนี้ยี่สิบบาทต่อกิโลกรัม มะละกอดิบวันนี้สิบสองบาทต่อกิโลกรัม มะละกอฮอลแลนด์วันนี้ยี่สิบแปดบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาเบอร์กลางวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม แตงกวาอ่อนวันนี้ยี่สิบสองบาทต่อกิโลกรัม แตงร้านวันนี้สิบบาทต่อกิโลกรัม แตงไทยอ่อนวันนี้ ยี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม แตงโมอ่อนวันนี้ สามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ข้าวโพดฝักอ่อนวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักกระเฉดมัดใหญ่วันนี้ สองร้อยแปดสิบ บาทต่อมัด ดอกสลิดวันนี้ สี่ร้อย บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานบ้านวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม ผักหวานป่าวันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ยอดผักปลังวันนี้ เจ็ด บาทต่อกิโลกรัม สายบัวลอกวันนี้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม หน่อไม้ฝรั่งเขียววันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม หัวไชเท้าวันนี้ สิบ บาทต่อกิโลกรัม หอมแดงไม่ตัดจุกวันนี้ เก้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม กระเทียมไทยมัดจุกวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม แครอทไทยวันนี้ สิบหก บาทต่อกิโลกรัม หอมหัวใหญ่ไทยวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะนาวเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งบาทห้าสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์กลางวันนี้ สองบาทสามสิบตังค์ต่อลูก มะนาวเบอร์ใหญ่วันนี้ สามบาทสิบตังค์ต่อลูก เห็ดกระด้างวันนี้ สองร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดขอนขาววันนี้ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางฟ้าวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดนางรมหลวงวันนี้ หกสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์เล็กวันนี้ หนึ่งร้อย บาทต่อกิโลกรัม เห็ดฟางเบอร์ใหญ่วันนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหอมสดวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูวันนี้ สี่สิบสี่ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดหูหนูดำแห้งวันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม เห็ดเข็มทองวันนี้ ห้าสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์เล็กวันนี้ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม มะกรูดเบอร์ใหญ่วันนี้ ห้าสิบ บาทต่อกิโลกรัม